ขึ้นแล้ว เดี๋ยวตองนอนพักอีกสักนิดนึงก็หายแล้ว
ตองแค่นอนต่อแค่พักผ่อนเนี่ยมันไม่พอหรอกนะ ตองเนี่ยทำงานช่วยพี่มาตั้งหลายวันแล้วก็ยังทนตากแดดอีกพี่ว่าตองต้องพักเยอะๆแล้วก็ต้องกินข้าวกินยาให้ครบเข้าใจไหม เป็นอะไรหรือเปล่าอะตอง
โอ๊ย เปื้อนหมดเลยอะ เปื้อนผ้าปูที่นอนหมดแล้วด้วยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงนี่นี่นี่ พี่ซื้อผ้าอนามัยมาให้ตองนะ พี่ไปเห็นว่าในสต็อกของตองใกล้จะหมดแล้วอ่ะพี่ก็เลยซื้อมาเผื่อกลัวว่าตองจะใช้ไม่พออ่ะ ไปเปลี่ยนผ้าอนามัยซะนะเดี๋ยวส่วนเรื่องผ้าปูที่นอนเนี่ยพี่จัดการให้
ไม่ต้องหรอกพี่บิ๊ก พี่ไม่ต้องลำบากเลย เดี๋ยวผ้าปูที่นอนให้ตองซักเอง เดี๋ยวแม่พี่มาเห็นน่ะ เขาก็จะว่าตองอีกว่าตองทำเปื้อนแล้วก็ให้พี่ซัก
ตองตองฟังพี่นะตองไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นแหละ